ช่วงนี้นะระยองชลบุรี เหมือนกับว่าเห็นเขามาโพสต์ว่ามีพวกมิจจี้นะขโมยรถ PCX เยอะมากนะ ก็อยากจะมาแนะนำใครที่อยากจะแบบมี GPS ดีๆนะอันนี้ใช้ได้สำหรับ iPhone เท่านั้นก็จะเป็นเรียกว่า Airtag นี้หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เนี่ย Airtag อันนี้มันจะไว้ติดกับสัตว์เลี้ยงไว้ติดกับกุญแจคือมันจะไว้ต่อกับ iPhone เท่านั้น คือถ้ามันอยู่ในระยะใกล้ๆบลูทูธเราเนี่ยมันจะกดส่งเสียงได้คล้ายๆกับเครื่องตรวจโลหะมันก็จะติ๊ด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 แล้วมันก็จะดูว่าเฮ้ยไปทางซ้ายนิดนึงแล้วก็เดินไปอีก100เมตรมันก็จะพาเราเดินไปหากุญแจแต่ถ้าเรากดติ๊ดติ๊ดติ๊ด มันก็จะส่งเสียง แต่ถ้าสมมติว่าอะเราเอาใส่มอไซค์แล้วถ้ามันหลุดออกจากระยะทำไงคือเอาใส่มอไซค์ก็เอาซ่อนไว้ใต้เบาะซ่อนไว้อะไรที่โจรมันหาไม่เจอแล้วคราวนี้สมมติว่าถ้ารถมอไซค์โดนปล้นใช่ไหม PCX โดนปล้น แล้วมันขับไปแล้วอ่ะ AirTag เนี่ยมันสามารถกดส่งเสียงได้เราไม่ต้องกดส่งเสียงคือ AirTag เนี่ยถ้ามันหลุดออกจากระยะใกล้ๆแล้วเนี่ยคือหลุดไปไกลแล้วเนี่ยมันจะทำการส่งสัญญาณมาให้เราโดยใช้วิธี คือ AirTag มันเป็นของ Apple ใช่ไหม มันก็จะสมมติว่ามัน โดนรถอยู่กรุงเทพแต่ว่ามันเอาไป รังสิตแล้วสมมติว่ามิจจี้เอาไปรังสิตแล้ว AirTag ที่มันฝังอยู่ในรถเนี่ยที่เราเอาซ่อนไว้เนี่ยมันก็จะตรวจหาเลยว่าบริเวณใกล้มันน่ะ มี iPhone ไหม ซึ่ง iPhone มันก็มีอยู่ทุกที่อยู่แล้วนะส่วนใหญ่นะถ้าไม่ได้เอาไปจอดในป่า iPhone มันก็กระจัดกระจายอยู่ทุกที่ทั่วโลกอยู่แล้วนะคนใช้ iPhone เนี่ย มันก็จะตรวจเจอว่าเฮ้ยโทรศัพท์เครื่องนี้มันก็จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ของใครก็ได้นะที่อยู่ใกล้ๆมันน่ะไอตัว AirTag เนี่ย ส่งสัญญาณกลับไปหามาหาเราว่า พิกัดล่าสุดตรงนี้นะแล้วสมมุติว่ามันเคลื่อนไปอีกมันก็จะตรวจอีกว่า เฮ้ยฉันอยู่ที่นี่ฉันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะค่อยทยอยส่งสัญญาณกลับมาหาเราผ่านโทรศัพท์ iPhone คนอื่น เนี่ยความเลิศของ AirTag นะโอ้คือพอเรารู้ว่าเฮ้ยมันไปอยู่แถวรังสิตแล้ว เราไม่ต้องกดส่งเสียงแต่ถ้าตำแหน่งมันนิ่งแล้วนะตำแหน่งมันนิ่งแบบว่า อยู่ตรงนี้เมื่อ5นาทีที่แล้วแบบนานแล้วอ่ะแล้วตำแหน่งไม่ขยับเราก็ไปรังสิตเลยนะพอไปถึงจุดที่มันบอกเนี่ยอีโทรศัพท์ตัวเนี้ยมันก็จะสามารถกดดูเขาเรียกว่าอะไรนะกดดูลูกศรได้ว่าจะไปทางซ้ายกี่ก้าวไปทางขวากี่ก้าวมันก็จะบอกเป็นลูกศรในโทรศัพท์อะจนกว่าเราจะเจออะไรอย่างเงี้ย เลิศนะฉันว่าเลิศคือ จำเป็นต้องเป็นของแท้จาก Apple ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันไม่สามารถที่จะใช้ Find My iPhone ได้ระบบ Find My iPhone คือเลิศมากนะ900กว่าบาทกดตะกร้าได้เลยค่ะนะ แหมรถ PCX นะคันละแบบ 100,000 200,000 300,000 ซื้อมาตั้งแพงจะไม่ให้มันขโมยไปง่ายอย่างนี้ไม่ได้ นะลงทุนหน่อยนะคะประมาณ900 1,000เนี่ยกดตะกร้าได้เลยเอาไปซ่อนไว้ใต้เบาะคือแปะให้มันเนียนๆ ไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันไม่โดนฝนไม่โดนแดดไม่โดนความร้อนจากเครื่องยนต์นะ ตรงไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ แมวหมาอะไรก็ตามที่คุณรักที่คุณ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีมิจจี้เพราะเดี๋ยวนี้มิจจี้เยอะมาก มิจี้เยอะสุดๆนะเราต้องป้องกันตัวเนี่ย เอาไปซ่อนไว้เพราะว่ามันจะเป็นใส่แบตเอามันใส่แบตเอานะไอ้มันใส่ถ่านเอาเป็นถ่านกลมๆเป็นถ่านกลมๆแล้วมันอยู่ได้เป็นเดือนเลยหลายเดือนอ่ะ พอถ่านหมดแล้วก็เอาถ่านเปลี่ยนใส่ใหม่ก็ใช้ถ่านทั่วไปก็ได้ที่เป็นไซส์เนี่ยเดี๋ยวไม่ใหญ่มากเล็กๆเอาซ่อนไว้ตรงไหนก็ดูไม่ออกเนี่ย เนี่ยเล็กๆมันก็จะเป็นถ่านกลมๆอ่ะมันจะมีที่หมุนเอาถ่านออกเป็นถ่านกลมๆก็เปลี่ยนเอาก็ใช้ได้ตลอดเลยนะแกมันเลิศอ่ะอย่างเช่นแบบช่วยกุญแจห้องฉันหายอีกแล้วฉันเป็นคนชอบลืมกุญแจห้องกุญแจรถ ก็กดติ๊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 ดถ้าอยู่ในบริเวณบ้านมันก็จะเจอแต่ถ้าเราไปใส่ในรถแล้วรถมอไซค์เราโดนขโมย มันก็จะส่งสัญญาณกลับมาให้เราเป็นระยะระยะมันจะส่งสัญญาณต่อเมื่อมันเจอ iPhone ใกล้ๆซึ่ง iPhone มันก็มีอยู่ทั่วที่ทั่วโลกอยู่แล้วเป็นพันล้านเครื่องอยู่แล้วนะโอ้กดตะกร้าได้เลยค่ะใครที่แบบ มึงรถ PCX รถแพงๆอ่ะเราซื้อมาตั้งแพงอ่ะ เราก็ต้องดูแลมันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจจี้มันเยอะมันมีวิธีงัดอะไรของมันไม่รู้นะเอามาใส่ในบ้านเอามาจอดในบ้านด้วยแล้วก็ใส่ GPS ด้วยเผื่อ มีคนขโมยมีคนยืมรถไปแล้วก็แบบ บอกว่าจะไปแค่ปากซอยจริงๆขับไปไหนตอนไหนไม่รู้เราก็จะได้ดู GPS ติดแต่ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องให้ใครยืมรถนะโอ้คือรถคนที่ซื้อ PCX เนี่ยส่วนใหญ่จะรักรถมากถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องให้ใครยืมนะคะ อย่าลืมนะครับกดตะกร้าเราจะได้รู้ว่า โดนขโมยแล้วก็จะได้ไปตามเจอโอเค